กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับ วันนี้ก็จะมา spoil ผล แล้วก็สรุปเนื้อเรื่องนะครับของ AEW Dynamite วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนปี 2021 นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านที่สรุปผลช้านะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้ผมไปฉีดวัคซีนมา หลังจากฉีดเข็ม 2 ไปแล้วเนี่ย กลับมาถึงบ้านผมก็สลบเลยครับ แล้วก็ตื่นมาอีกทีคือ 3-4 ทุ่ม ก็เลยไม่ได้สรุปผลให้ทุกคนฟังกันนะครับ ยังไงก็ต้องขออภัยในความล่าช้าด้วย แต่วันนี้ก็ร่างกายดีขึ้นแล้วครับ มีปวดหัวนิดหน่อย แต่ว่าก็ยังโอเค และเรื่องต่อมานะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรื่องของเสื้อนะฮะก็สามารถทักเข้าไปในเพจ TOPROPE ได้เลยนะครับใน Facebook เพราะว่าเงินส่วนนี้นะฮะจะเอาไปช่วยเหลือผู้อื่นอีกทีหนึ่งเอาล่ะนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้นะครับ AEW Dynamite เนี่ยเปิดรายการมาด้วย Bryan Danielson เจอกับ Rocky Romero นะครับ ตัวแมตช์สนุกเลยนะครับทุกคน Bryan Danielson เนี่ยโชว์เทคนิคได้ดีนะครับในการล็อกในการเข้าท่าในการทำสิ่งต่างๆ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแมตช์นี้เนี่ยผมชอบโรเมโรมากกว่านะครับเพราะว่าโรเมโรเนี่ยโชว์จุดเด่นของตัวเองได้ดีมากๆ นั่นคือการใส่ armbar ครับทุกคนโรเมโรเนี่ยใส่ armbar จังหวะไหนก็ได้ครับ คือโดนต่อยก็หักแขน โดนทุ่มก็หักแขน โดนล็อกก็หักแขน มันทำให้การใช้ท่าประจำตัวของเขาเนี่ยดูโดดเด่นแล้วก็จดจำง่ายมากๆนะครับ ถึงแม้ไบรอันเดนสันเนี่ยจะสามารถล็อกคู่ต่อสู้ได้ทุกส่วนก็จริง แต่ว่าท่าประจำที่ชัดเจนเนี่ยก็คงมีแต่ Rebel Lock ที่เราจดจำกันได้ดีนะครับ ตอนจบเนี่ยไบรอันเดนสันใส่เตกิล่าเอาชนะไปได้ ตัดภาพมาที่ Inner Circle นะครับ เปิดตัวออกมา แต่ว่าโดน American Top Team เนี่ยออกมากระทืบ และสุดท้ายเนี่ยแดนเลมเบิร์กนะครับก็จับเจริโก้ฟาดใส่โต๊ะไป หลังจากที่จัดการไปแล้วนะครับ American Top Team ก็บอกว่า นี่คือส่วนเล็กๆที่พวกเราทำได้ ใน Full Gear พวกนาย Inner Circle จะโดนยำเละกว่านี้แน่นอน แดนแลมเบิร์กจะเป็นคนกดคริสเจริโกหลังจากนั้นนะครับแดนแลมเบิร์กก็ใส่ Wall of Jericho ก่อนที่จะแยกย้ายกันไป แต่ภาพมาคู่ 2 นะครับทุกคน tag team 6 คนครับบริตเบเกอร์จิมมี่เฮเทอร์แล้วก็รีเบลครับ เจอกับไทคอนที่แอนนาเจแล้วก็ทันเดอร์โรซาตัวแมตช์ไม่แย่เลยนะทุกคน ตัวแมตช์สนุกดีครับ มีความผิดพลาดน้อยมากๆ และจังหวะงงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีให้เห็นเลย ถือว่าดูดีมากๆนะครับ เพราะว่าเหมือนแต่ละคนจะไม่ต้องปล้ำนานมากนะครับ เนื่องจากบนเวทีเนี่ยมีนักมวยปล้ำค่อนข้างเยอะ ก็เลยผลัดกันเข้ามาครับใส่ท่าชุดแล้วก็ออกไป ส่งผลให้ตัวแมตช์เนี่ยออกมาดูดีได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับขัดใจนิดเดียวตอน NRJ Comeback Britt Baker นะครับ คือโดนยำมาตั้งนาน อยู่ดีๆก็ suplex แล้วก็ยืนขึ้นมา Neck Breaker ได้เฉยเลยนะครับ คือเหมือนการกระทืบก่อนหน้านี้แบบ 3-4 นาทีไม่มีผลเลยนะฮะ ตอนจบเนี่ยไทคอนที่ใส่ DDT กดนับ 3 ไปนะครับ ตัดภาพมาที่คู่ที่ 3 ครับจังเกิลบอยเจอแอนโทนีโบวินนะครับ แมตช์สนุกดีฮะแอนโทนีโบวินเนี่ยมีลูกเล่นมากกว่าตอนที่เจอกับไบรอันแอนเดอร์สันพอสมควรนะครับ แต่ว่าจังเกิลบอยเนี่ยคืออึดมากๆ อึดแบบอึดทนทายาทมากๆ โดนอะไรไปก็ไม่เป็นไรสักทีทุกคน คือเข้าใจแหละว่าเป็นตัวหลักของสมาคมนะครับ แต่ว่าทั้งแมตช์ทั้งตลอดแมตช์เนี่ยโดนยำขนาดนี้ยังชนะได้สบายๆ มันก็เลยดูแปลกๆสำหรับผมไปสักนิดนึงนะครับ ตอนจบเนี่ยจังเกิลบอยใส่ Snail Trap เอาชนะไปนะครับ หลังจบแมตช์เนี่ยบ๊อบบี้ฟิชขึ้นมาลอบทำลายจังเกิลบอย ตัดภาพมาที่หลังฉากนะครับซูเปอร์คริสกำลังคุยอยู่กับบ๊อบบี้ฟิชนะครับอดัมโคบอกว่าเอาละยังบัก ฉันขอแนะนำให้พวกนายรู้จักชายคนหนึ่ง ชายที่ฉันรู้จักมานานบ๊อบบี้ฟิช ยังบักบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยนายไม่ต้องแนะนำเขาก็ได้นะ เพราะว่าพวกเรารู้จักเขาอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่นายเป็นหน้าใหม่ที่นี่ฟิช เราจะบอกนายว่าที่นี่ไม่มี Dispute นะ ที่นี่ aew เรามีแต่ The Elite Era แต่ถ้าอดัมโคเพื่อนของฉันเนี่ยบอกว่านายดี พวกเราก็ว่าดีนั่นแหละ อดัมโคบอกว่างั้นบ๊อบบี้ ฉันอยากจะให้นายช่วยอะไรหน่อย ในอีก 2 วันในแรมเพจช่วยอัดจังเกิลบอยหนักๆได้ไหม เอาให้มันเจ็บยาวไปยัน Full Gear เลย พวกเราจะได้จบงานของพวกเราง่ายๆ ฉันรู้ว่าฉันไว้ใจนายได้ ในช่วงที่ยังบักพูดนะครับ ก็คือพูดถึงกลุ่ม Undisputed Era ใน WWE นะครับ ยังบักก็หมายถึงว่าใน AEW เนี่ยจะยังไม่มี Undisputed Era แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันมี Elite Era แทนนะครับผม แต่ภาพมาคู่ 4 ครับ วิลเลอร์ยูตะเจอวาโล เป็นแมตช์ยำใหญ่ใส่สารพัดพอสมควรเลยทุกคน จัดหนักอัดกันเป็นแบบปลากระป๋องเลยนะครับ วาโลเนี่ยจัดการไปอย่างง่ายดายตอนจบวาโลแทงเข่ากดนับ 3 ไปครับ หลังจบแมตช์เนี่ย Hardy Family Office นะครับขึ้นมากระทืบออเรนจ์คาซิดี้ ตัดภาพมาที่ CM พังกับเอ็ดดี้คิงสตันทะเลาะกันอยู่ในลานจอดรถนะครับ แล้วทั้งคู่ก็แยกย้ายกันไป ตัดภาพมาคู่ 5 ครับลีโอรัสกับดันเต้มาตินเจอแมตต์ไซเดลแล้วก็ลีโมริอาตี้นะครับ แมตช์นี้คือแพรวพราวมากทุกคน ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมนะ แต่ว่าผมเนี่ยประทับใจจังหวะแรกมากๆนะครับ ตอนที่ลีโมริอาตี้กับดันเต้มาตินเจอกันเนี่ย คือแบบดูเพลินมาก การเข้าท่าการรวบกดมันดูแปลกๆนะ แต่ว่ามันจบแล้วมันสวยอะคือแบบเฮ้ยดี เป็นเทคนิคที่ผมไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่นะครับ ถือว่ายอดเยี่ยมเร้าใจ ตัวแมตช์เร็วมากนะทุกคน แต่ว่าแทบจะไม่มีความผิดพลาดเลยครับ ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมมากๆแมตช์หนึ่ง ตอนจบเนี่ยดันเต้มาติน moonsault กดนับ 3 ไปนะครับ แต่พามาคู่ 6 นะครับเด็กซ์ฮาร์วูดเจอกับแพ็กตัวแมตช์โคตรเดือดทุกคน แมตช์นี้ดีมากจริงๆ คือดูแล้วแบบรู้สึกว่าแบบโอ้โหทำไมจะต้องทุ่มเทกันขนาดนี้ คือแบบอยู่ในศึกใหญ่ก็ยังเชื่อ แมตช์แม่งดีมากจริงๆนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าความแผ่วพราวคงสู้คู่ที่แล้วไม่ได้ แต่พอดูไปสักพักเนี่ยเรื่องความแผ่วพราวแม่งกระเด็นออกจากหัวไปเลยทุกคน แต่ละดอกแต่ละจังหวะคือรุนแรงรวดเร็วแล้วก็เฉียบขาดคือแบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยน่าดูสุดๆ ถ้าใครอยากดูมวยปล้ำแบบสนุกๆนะผมแนะนำคู่นี้เลยนะครับในวันนี้เนี่ยคู่อื่นก็สนุกแหละแต่ว่าก็แนะนำคู่นี้ตอนจบนะครับแพ็กใส่ Brutalizer เอาชนะไปได้ หลังจบแมตช์เนี่ยอันดาเดกับแบล็กนะครับขึ้นมากระทืบแพ็กก่อนที่ลูชาบาเทอร์แล้วก็โคดี้โรสจะออกมาช่วย ทั้งหมดชลมุนกันนิดหน่อยครับแล้วก็แยกย้าย ก่อนจะเข้าสู่ช่วงเซ็นสัญญาชิงแชมป์ The Elite กับ Dark Order นะครับโดนให้ออกจากสนามไปก่อน ตัดภาพมาที่หน้าเวทีนะครับการเซ็นสัญญาชิงแชมป์ของอดัมเพจแล้วก็ kenny omega อดัมเพจบอกว่า ฉันไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ฉันรู้แค่ว่าหลังจากที่ฉันเซ็นสัญญานี้ ฉันจะกระทืบนายและกลายเป็นแชมป์คนใหม่ใน Full Gear อดัมเพจเซ็นสัญญานะครับ แต่ว่าเคนนี่ยังไม่เซ็น เคนนี่บอกว่า รู้ไหม ฉันรู้ว่านายตื่นเต้น ฉันรู้ว่านายตื้นตันกับแฟนๆที่น่ารักของนาย แต่เฮ้ย เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย เราเป็นเหมือนกับครอบครัวเดียวกัน การเชียร์พวกนี้เนี่ยไม่ได้ทำให้นายประสบความสำเร็จนะพวก มันทำให้นายล้มเหลว นายเดินตามหาเส้นทางของตัวเอง และนายก็ล้มเหลวทุกครั้ง ฉันต้องเป็นคนที่คอยช่วยเหลือนายมาตลอด ฉันต้องเป็นคนที่พยุงนายขึ้นมาทุกครั้งที่นายล้ม แต่นายยังมองว่าแฟนๆ พวกนี้ดีกว่าฉันอีกเหรอ ทุกอย่างที่ฉันช่วยนายมันเป็นเพราะว่าฉันเห็นตัวเองในตัวนาย แต่นั่นคือความผิดพลาดของฉันเอง และฉันจะทำให้นายรู้ว่าฉันคิดถูก อดัมเพจบอกว่า นายพูดบ่อยมากเรื่องความล้มเหลวของฉัน แต่นายก็ล้มเหลวกับการเป็นคู่หูที่ดีเหมือนกัน ตอนนี้ฉันกำลังอยู่ในเวทีเดียวกับนาย พระเจ้าแห่งวงการมวยปล้ำ พูดจริงๆ นายอาจจะคู่ควรกับฉายานี้ก็ได้ แต่นายโกหกฉันเสมอมา นายบอกว่าฉันยังไม่ดีพอ แต่ในทัวร์นาเมนต์ครั้งที่แล้วที่เราเจอกัน นายบอกว่าฉันทำได้ดีแล้ว นายภูมิใจในตัวฉัน แต่ไม่เลย นายกลัวฉันต่างหาก นายไม่ต้องการให้ฉันหันคมมีดใส่นาย นายไม่ต้องการให้ฉันทำอะไรเพื่อให้ได้กลายเป็นคนอย่างนาย แต่ตอนนี้ฉันจะทำตัวให้กลายเป็นแชมป์โลกของ AEW kenny omega บอกว่าไม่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  นายเข้าใจผิดละ สิ่งที่ฉันทำเนี่ยเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องทำ นายจะเชื่อหรือไม่ก็ตาม แต่ฉันทำทุกอย่างเพื่อให้นายได้มายืนในจุดนี้ และทำให้นายมีโอกาสที่ดีที่สุด นายกับฉันจะกลับมาเป็นเพื่อนกันไหมไม่มีใครรู้หรอก แต่ตอนนี้เนี่ยฉันต้องการจับมือกับนายเป็นครั้งสุดท้าย ฉันว่าเรามาสู้กันในศึกใหญ่อย่างลูกผู้ชายดีกว่า ทั้งสองคนจับมือกันนะครับ และ kenny omega ก็บอกว่านายทำได้ดีมาก ฉันภูมิใจในตัวนาย ดอนคาริสที่ปลอมตัวเป็นตากล้องนะครับ ก็เอากล้องฟาดอดัมเพจไป และเคนนี่ก็เดินเข้ามาหัวเราะใส่นะครับ <laughs> ขอโทษทีว่ะ นี่มันจำเป็นว่ะพวก ฉันรักนายนะฉันรักนายจริงๆ ฉันทำทุกอย่างนี้ก็เพื่อนนาย แต่นายไม่เข้าใจไงอดัมเพจ ฉันจะเซ็นสัญญานี้ด้วยเลือดของนาย Kenny omega เอาเลือดของอดัมเพจมาเซ็นสัญญานะครับ แล้วภาพก็ตัดไป สรุปเหตุการณ์กันหน่อยครับทุกคน เหตุการณ์แรกครับ American Top Team ขึ้นมากระทืบ Inner Circle เหตุการณ์ที่ 2 ครับ Bobby Fish เนี่ยขึ้นมาลอบทำลาย Jungle Boy เหตุการณ์ที่ 3 ครับอดัมโคฝากให้ Bobby Fish เนี่ยเล่นงาน Jungle Boy ให้หนักใน Rampage เหตุการณ์ที่ 4 ครับแมตต์ฮาร์ดี้ออกมากระทืบออเรนจ์คาซิดี้เหตุการณ์ที่ 5 ครับอันดาเดแบล็กออกมากระทืบแพ็กก่อนที่โคดี้จะออกมาช่วย และเหตุการณ์ที่ 6 kenny omega ครับกระทืบอดัมเพจระหว่างเซ็นสัญญา สรุปใหม่กันหน่อยครับทุกคน คู่แรกไบรอันเดเนสันนะครับเจอล็อกกี้โรเมโรไบรอันเดเนสันเอาชนะไปได้ คู่ที่ 2 ครับแท็กทีมหญิง 6 คนครับบิทเบเกอร์จิมมี่เฮเทอร์รีเบลนะครับเจอไทคอนที่แอนนาเจทันเดอร์โรซาไทคอนที่แอนนาเจทันเดอร์โรซาเอาชนะไปได้ครับ คู่ที่ 3 จังเกิลบอยแอนโทนีโบวินนะครับจังเกิลบอยเอาชนะไปได้ คู่ที่ 4 วิลเลอร์ยูตาเจอวาโลนะครับวาโลเอาชนะไปได้ คู่ที่5ลีโอลัสกับดันเต้มาตินนะครับเจอแมตต์ไซเดลแล้วก็ลีโมริอาตี้ ลีโอลัสกับดันเต้มาตินเอาชนะไปได้นะครับ คู่ที่ 6 เด็กฮาวูดเจอแพ็กแพ็กเอาชนะไปได้ ในสัปดาห์นี้นะครับเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างสนุกเลยนะฮะถือว่าเป็นสัปดาห์ก่อนศึกใหญ่ที่ยอดเยี่ยมนะ ไม่ขาดตกบกพร่องเลย เนื้อเรื่องลงตัวกำลังพอดีนะครับ ถึงแม้แบบกลุ่มของโคดี้ของแบล็กของแพ็กอะไรพวกนี้จะดูยัดยัดเข้ามาสักหน่อยแต่ว่าก็โอเคนะครับ ดูไม่แย่เลยสำหรับวันนี้เนี่ย VIP ผมให้คู่ของเด็กฮาวูดแล้วก็แพ็กนะ คือแม่งดีมาก แม่งดีมากจริงๆ การปล้ำเนี่ยคือหนักเฉียบคมแล้วก็เด็ดขาด คือพูดไปแล้วแหละ แต่อยากพูดอีก <laughs> ชอบมากเลยนะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกที่แบบโชว์ชั้นเชิงในการ wrestling แล้วก็แลกท่าพื้นฐานกัน คือแบบมันยอดเยี่ยมมากทุกคน โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ FTR อยู่แล้วครับ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของพวกเขาอ่ะมันเฉียบคมแล้วก็ตรงเวลามากๆ คือมันยอดเยี่ยมอ่ะ ถือว่าเป็นคนที่เก่งมากๆนะ เพราะว่า FTR เนี่ยสามารถปล้ำในสไตล์ธรรมดาท่ามกลางกลุ่มคนที่มักจะโบยบินในอากาศ ถ้าเราสังเกตการปล้ำของ AEW เนี่ยมันจะมีท่าเว่อร์ๆเสมอทุกคน มันจะมีแบบกระโดดหมุนตัว 300 รอบนู่นนี่นั่นนะครับ มันจะมีท่าแบบท่าเยอะมากแล้วก็เวอร์วังอลังการมากๆ แต่ว่า FTR เนี่ยเน้นการปล้ำไปที่แบบการปล้ำแบบธรรมดา จังหวะที่ดี การปล้ำที่ดีรุนแรงหนักหน่วง คือการทำให้ตัวเองดูเด่นในสไตล์การปล้ำที่ไม่โดดเด่นอ่ะ มันเป็นสิ่งที่แบบสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆ ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำที่ผมชอบมากๆเลยนะ ด้วยความที่ และในด้านของ Jungle Boy นะครับในด้านของ Jungle Boy วันนี้ ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวอึดไปอ่ะในสายตาผม คือในช่วงแรกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้เว้ยในช่วงแรกเราไม่ได้รู้สึกแบบนี้ แต่ว่าหลังจากที่ได้เริ่มรับการผลักดันการเป็นนักมวยปล้ำเดี่ยวอย่างจริงจังอ่ะ Jungle Boy แม่งก็อึดไปแบบ อยู่ดีๆก็ level up ขึ้นมาอึดโคตรๆนะครับอึดจนน่าตกใจ แล้วก็กลายเป็นลูชาซอรัสเนี่ยเป็นตัวรับเคราะห์ไปแทนนะครับโดนอัดหลังฉากบ้าง โดนกระทืบบ้างตามโอกาส กลายเป็นว่าจังเกิลบอยโดดเด่นแล้วก็เก่งกาจในฐานะนักมวยปล้ำเดี่ยวไปแล้วอะซึ่ง ทั้งคู่เนี่ยจับคู่เป็น tag team กันอยู่แล้วตอนแรกนะครับลูชาซอรัสก็ดูโดน drop บทบาทลงไป ถึงแม้ใน Full Gear เนี่ยจะได้ปล้ำกันแบบ tag team 6 คนนะครับ เป็นลูชาซอรัสคริสเตียนเคจเจอซูเปอร์คริสเนี่ย แต่ว่าสุดท้ายแล้วความโดดเด่นก็จะยังตกไปอยู่ที่จังเกิลบอยมากกว่านะครับลูชาซอรัสก็เป็นตัว support แหละ แต่ว่าถ้าแยกกันอย่างจริงจังแล้วเนี่ยก็ดูว่าลูชาซอรัสเนี่ยทิศทางอาจจะแย่ไปสักนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเหมือน character ของลูชาซอรัสจะพูดไม่ได้ปะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าในเรื่องของจังเกิลบอยเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ขัดใจผมพอสมควรนะ ผมรู้สึกว่าท่ามวยปล้ำของเจ้าตัวไม่เหมาะเท่าไหร่ทุกคน เนื่องจากสไตล์การปล้ำกับท่าไม้ตายอ่ะมันคนละ way มากๆ การปล้ำของจังเกิลบอยเนี่ยมีความแบบลื่นไหลกระโดดไปมาบ้างพอสมควรนะครับ มีท่าทุ่มให้ลุ้นหนักๆบ้าง แต่ว่าท่าไม้ตายเป็น submission ซึ่งผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันค่อนข้างขัดแย้งกันไปหน่อย นะครับ ผมมองว่าถ้าท่าไม้ตายเป็นพวกกระโดดขึ้นเชือก หรือว่าท่าทุ่มแบบแรงๆสักอันหนึ่งเนี่ยเรารู้สึกว่าน่าจะเหมาะกับ character แล้วก็สไตล์การปล้ำของเจ้าตัวมากกว่านะครับ แต่ว่าก็ปั้นมาขนาดนี้แหละ ก็คงไปต่อได้เรื่อยๆ ในมุมเนี้ยผมมองย้อนไปถึงแบบไบรอันเดนเนสันเลย ซึ่ง ไบรอันเดนเนสันเนี่ยสามารถที่จะใช้ท่าล็อกได้อย่างไม่มีปัญหา เพราะว่าสไตล์การปล้ำเขาเป็นแบบนั้นนึกออกไหมครับ สไตล์การปล้ำเขาเป็น submission เป็นการเล่นงานเฉพาะจุด แต่ว่าจังเกิลบอยไม่ได้เป็นแบบนั้นจังเกิลบอยเป็นกึ่ง high flyer อ่ะกระโดดดึงดังดึงดังนะครับ แต่ว่าท่าไม้ตายเป็น submission และซึ่งอยู่ดีๆก็ คือเขาใช้ได้ดีแหละ แต่ว่าอยู่ดีๆก็ใส่ submission แล้วก็ชนะไปเลย เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันขัดกันแปลกๆนะครับ ในด้านของ tag team หญิง 6 คนวันนี้เนี่ยดู ข้อผิดพลาดแทบจะไม่มีเลยนะ มีงงๆนิดหน่อยตอนรีเบลนะครับ ตอนที่ลงไปกระทืบกันข้างล่างอ่ะ แล้วก็เหวี่ยง คู่ต่อสู้ขึ้นไป คู่ต่อสู้ก็กำลังจะไป tag กันแล้วรีเบลยังไม่ขึ้นเวทีเลยยืนงงอยู่ข้างล่างนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยถือว่าวันนี้แมตช์หญิงดูค่อนข้างดีเลยนะครับ ในด้านของดันเต้มาตินกับแมตต์ไซเดลเนี่ย ก็ถือว่าดีนะ แมตช์เนี่ยพิ้วเกินอ่ะ จังหวะดีเกิน คือเรียกได้ว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมเลยแหละนะฮะ ถือว่าสวยงามแล้วก็ ยอดเยี่ยม คือมันสนุกเว้ย มันสนุกในด้านของที่แบบความแพรวพราวความรวดเร็ว คือแมตต์ไซเดลแม่งคือเก่งมากๆอ่ะนะครับ เอาล่ะทุกคนนะครับ วันนี้ก็มีเรื่องราวประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขออภัยในความล่าช้า แล้วก็ยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีไลฟ์นะครับ วันเสาร์ตอนกลางคืนเนาะ นะครับ ตอนกลางคืนพูดถึง Full Gear ซะหน่อย นะครับผมยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะ เอาล่ะ วันนี้นะครับก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้ ใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครอยากสนับสนุนก็สมัครสมาชิกได้นะครับ แล้วใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ และยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ